สวัสดีครับพาชมบรรยากาศเวทีมือสองครับวันนี้ยี่สิบ หกมกราคมครับ ไปดูเวทีแล้ววันนี้ก็ไปดูเวทีมือสอง อุปกรณ์เวที อุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ เวที คันนี้ก็กำลังขึ้นครับนั่งร้าน <laughs> แล้วจะเพื่ออะไรครับ
เออเออไปส่งเมียงครับ
โอ้ช่องเมฆครับนะครับ จากช่องเมฆครับบรรยากาศ ไปดูเวทีแล้วก็มาดูเวทีมือสองครับวันนี้จะพาชม อุปกรณ์เวทีมือสองครับอยู่หน้าร้านนี้ทุกวันครับวันละสาม สี่ห้าหกเวทีวันละหกเวที มาดูเวทีมือสองครับเป็นบรรยากาศมาที่เวทีมือสองกันบ้างนะครับท่านที่กำลังหา นี่ครับ ขนาดนี้ที่เราอยู่นี้เราอยู่ที่โซนสามนะครับโซนสามกับโซนใหม่ที่กำลังจะเปิดตอนนี้ เหล็กพื้นที่เฉพาะเหล็กมือสองนี่ประมาณสามไร่นี่คือเต็มทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมวันหลังครับ ไปชมพื้นที่ว่าเวทีสามไร่เป็นเวทีมือสองทั้งหมดนี้มันมีอะไรกันบ้าง นี่ให้ดูคร่าวๆก่อนที่สินค้าเพิ่งมาวันนี้นะครับ นี่นะจะมีขาเวทีขาชั้นสอง นี่ครับขาปรับตีนเป็ดไม้อัดห้าร้อยหกร้อยบาทเลยครับ ห้าร้อยหกร้อยบาทนี่ครับไม้อัด ตัวนี้จะเป็นแผ่นไม่ค่อยสวยครับแผ่นแรก ขาเวทีนี่ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาท ขาชั้นสองก็สามร้อยสี่ร้อยบาท นี่ก็กำลังทำครับทางโกดังอีกโกดังใหม่ ไปดูขาเวทีไปดูอุปกรณ์ต่างๆมันมีเยอะครับวันนี้ ถ้าชมเวทีมือสองครับรอบนี้นะครับ ยี่สิบห้ามกราคมโอ้ยี่สิบหกมกราคม ยี่สิบหกมกราคม นี่ครับ ขาเวทีตัวนี้นี่ก็ ห้าร้อยบาทเหล็กหนาตัวนี้เหล็กหนา นี่ขาเวทีทั้งหมดแบบนี้ขาเวทีอุปกรณ์เวที อุปกรณ์ต่างๆนี่มีเยอะเลยครับวันนี้ไม้อัด นี่ครับไม้อัดอุปกรณ์ นี่ครับสินค้ามือสองขาปรับตีนเป็ดอย่างเงี้ยตัวยาวก็หนึ่งร้อยบาทตัวสั้นก็ หกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับก็มาดูมาชมกันได้ครับนี่ครับคงว่าจะเป็นทัด เหล็กอุปกรณ์ต่างๆนี่เหล็กยันทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ขาชั้นหนึ่งชั้นสองชุดแขวนอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับ นี่ก็กำลังรื้อ สตูดิโอ หรือรีสอร์ทตัวเก่าแล้วก็มาทำเป็นโกดังตัวใหม่ครับ ทำโกดังใหม่ กำลังเร่ง ต่อเติมครับบรรยากาศอยู่ที่ โซนใหม่ล่าสุดครับ ก็จะมีโครงทัดขาปรับต่างๆก็มาดูมาชมกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เหล็กเหล็กอุปกรณ์ เป็นตะเลดครับ โอ้เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆ นี่ครับเฉพาะฝั่งนี้ครับ ถ้าไปดูอยู่ที่โซนหนึ่งนี้ก็โอ้แบบเดินไม่ได้ครับโซนหนึ่ง โซนหนึ่งนี่บอกว่าเยอะจริงครับเยอะเยอะมากที่โซนหนึ่ง นี่ครับ ที่ที่มันขึ้นสนิมนี่คือลูกค้าทำเสร็จแล้วก็ตากแดดไว้ครับไม่ค่อยได้ เอาไปใช้งาน นี่ครับตะเกียบต่างๆ ขาเวทีขาเบตเตอร์เลตต่างๆนี่โครงทัดนี้เขามีเยอะเยอะครับเยอะจริงๆนี่ตะเกียบนี่เยอะครับท่านที่กำลังหาเหล็กอุปกรณ์ต่างๆไปทำงานก่อสร้างงานขาเวทีก็มาดูเลยครับยังไม่ได้คัดแยกตัวนี้ เดี๋ยวมาดูขาเวที หน้าร้านก็กำลังประกอบ ขานี้ก็ห้าร้อยบาทครับ โอ้ทำใหม่แต่ค่าช่างก็เกือบห้าร้อยบาทเฉพาะค่าช่างนะครับ ค่าช่างทำต่อขา ค่าเหล็กก็หมดเกือบห้าร้อย ขาหนึ่งต้นทุนน่าจะหมดเกือบพันกว่าบาทเกือบสองพันละขาหนึ่ง ทั้งค่าแรงค่าเหล็กค่า ต่างๆนะ ขาหนึ่งก็หมดเหล็กก็ประมาณเกือบ อย่างน้อยก็เส้นเกือบสองเส้นแล้ว ทัดตัวนี้ก็มีครับแปดร้อยเก้าร้อยบาทนะครับมาดูมาชมกันได้ครับทัดอุปกรณ์ต่างๆชุดชุดนั้นไม่มีขาปรับนะ
บ่ เลาให้ไปเพิ่มให้เลาไป
เพิ่มนะเพิ่มนะเออตัวเจ็ดสิบบาท ตัวนี้เจ็ดสิบบาทครับขาปรับตัวนี้เจ็ดสิบบาท ถ้าตัวยาวก็เลยก็ตัวหนึ่งร้อยบาทครับตัวนี้เป็นเหล็กตันครับไม่ใช่เหล็กโป่ง นี่เป็นเหล็กตันนะตัวนี้ เหล็กตัน สนใจก็มาดูมาชมกันได้เลยนะครับอุปกรณ์เหล็ก ไม้อัดตัวนี้ครับที่ไม้อัดนี่ลองด้วยเหล็กครับไม้อัดแท้ เรากำลังกางเวที ฝั่งนี้ก็จะเป็น ขาเวทีอุปกรณ์ต่างๆครับ เดี๋ยวเรารถอีกหนึ่งคันครับวันนี้ทีมงานก็ไปส่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับทีมงานของอาจารย์เอก แล้วก็อาจารย์นุก็ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับแล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดครับ สองคูณสองแล้วก็รถอ่าแปดคูณแปด วี สาม นะไปส่งที่ร้อยเอ็ด นี่ครับบรรยากาศอัปเดตวันนี้นะครับยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ อุปกรณ์เวทีอุปกรณ์เบตเตอร์เลตท่านที่กำลังมีชุดคาราโอเกะอยากได้เวทีเล็กๆอย่างนี้นี่ครับเหล็กตัวนี้นี่ครับนี่ ชุดจอย นี่ชุดเขาเรียกว่าอะไรนะล้มลุกล้มลุกของ พี อาร์ เค ตัวค้ำตัวอะไรมีให้ได้ชมกันนะครับ ขาเวทีก็มาดูมาชมกันได้โครงทัดอุปกรณ์ต่างๆนะครับวันนี้พาชมอุปกรณ์เวทีรอบนี้เวทีล้วนๆนะครับมือสองที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกงฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับเพจ ร้านอุบลมิวสิกซาวด์เซียงกงจังหวัดอุบลราชธานี ไปดูด้านหน้ากำลังกางเวทีแล้วก็ขึ้นนั่งร้านครับ กำลังกางเวทีหน้าร้านให้ลูกค้า ไปชมกัน กลางสมุทรสด ตัวตัวนี้เพิ่มเพิ่มมันวะ
อะไรครับ
ตัวตัวนี้เพิ่มสองตัวครับ ตัวนี้ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มใช่ไหม
กากบาทบ่
เออ เพิ่มสองตัว
ว่าตามที่จริงช่องกลางมันจะว่างมันบ่
ครับมันจะ
แม่นครับ
มันไม่ขยับได้ครับตัวนี้มันจะเป็นหกเมตรครับ
อ่าผมเป็นยัง
ครับเดี๋ยวเพิ่มนะเพิ่มได้ลดได้ครับตัวนี้ นี่กำลังกลางอ่ะถ้าเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณนะ ไปดูอีกไหมอีกโซนหนึ่ง อ่ะพาไปดูยังไงได้ชมแล้วไปดู ไปดูที่โซนหนึ่งครับยังไงก็ได้ชมแล้วไปดูที่โซนหนึ่งกันต่อ ไปดูโซนหนึ่งครับด้านหลัง โซนหนึ่งก็กำลังซ่อมบำรุงครับงานซ่อมบำรุงแล้วก็งานเวที ฝั่งนี้ก็จะรกหน่อยครับฝั่งนี้บอกแล้วว่ารกสุดๆครับเขาเรียกว่าโซนลึกลับ โซนของเก่าของแก่เนี่ยอาจารย์เจียงก็กำลังทำอุปกรณ์ต่างๆ โซนนี้ก็จะมีเวทีแล้วอุปกรณ์เยอะครับโซนนี้ อุปกรณ์เวทีอุปกรณ์ต่างๆตอนนี้เป็นฝั่ง สายงานซ่อมบำรุงที่ลูกค้าให้กับฝั่งทำตู้ลำโพงครับฝั่งนี้ ดูครับนี่เป็นเหล็กล้วนๆครับที่ลูกค้ากำลังหาอยู่ก็มาดูมาชมกันได้ครับ นี่ครับไม่ต่ำกว่า ฝั่งนี้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบเวทีนะครับ ประมาณเกือบห้าสิบเวทีขึ้นครับกับฝั่งนี้ อ่ะ สนใจก็มาดูมาชมกันได้นะครับที่อุบลราชธานี เรียกว่าโซนลึกลับโอ้โหนี่มีผ้าม่านเนี่ยผ้าม่าน ตัวนี้ของดีครับตัวนี้ของดี ของดีที่โซนลึกลับ ก็จะมีขาเวทีเก่าๆนะครับ นี่เป็นเซียงกงขนาดแท้ตัวนี้ มีทุกอย่าง นี่ครับกระดาษอ่างยังมีครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ พาชมเวทีมือสองพร้อมโซนลึกลับครับ นี่โซนนี้นานๆได้มีโอกาสมาทีครับนี่ครับเรามาดูของ ของแบบเก่าๆแบบ เก่ากึกครับตัวนี้ อ้าวอะไรเนี่ยครับนี่ มันเกี่ยวอะไรกับเครื่องเสียงโอ้ป๋าตองไม่นอนเลยครับนี่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเครื่องเสียงเลยครับนี่ <laughs> นี่ครับอุปกรณ์เซียงกงเครื่องเสียงเซียงกงครับ นี่ครับพวกกระจกพวกอะไรเป็นตะเลดมากมายครับที่เรายังไม่รื้อออกไป นี่เดี๋ยวนี้ชักโครกนี่เราไปรื้อร้านอาหารไปรื้อผับมาอย่างเงี้ย ไปรื้อผับมาต้องรื้ออ่างอาบน้ำรื้อ ทุกอย่างครับอย่างนี้ไฟประดับอย่างนี้ครับที่เราไปรื้อมา โซนลึกลับ แล้วก็สายเมนที่รื้อจากสวนสาธารณะมาเนี่ยสายเมน ผู้สายเมนที่มีเยอะมีเยอะเกี่ยวกับสายเมนประมาณ ถ้าดึงกันจริงๆแล้วเยอะครับ ยางรถอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวผมจะพาเดินชมอีกหนึ่งรอบครับสำหรับโซนลึกลับโซนลึกลับนี้ก็จะมีเยอะครับ นี่ครับทั้งสปอตไลท์ทั้งไฟทั้งซิงค์น้ำทั้งชักโครกอุปกรณ์ต่างๆนี่มีเยอะเลยเพราะว่าเราไปรื้อมา พอเราซื้อเป็นมือสองจริงครับเป็นเครื่องเสียงเชียงกงจริง ไปรื้อมาจากผับจากอะไรต่างๆก็อ่ะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับเวทีปะทะโซนลึกลับวันนี้ นี่ครับถังกอกถังแก๊สนี่ครับ ไปรื้อมาฟ้าก็มีครับฟ้า <laughs> ของเก่าจริงครับของเก่าจริงครับแล้วก็มีชุดเวทีครับนี่ชุด โอ้โหนี่โซนนี้ไม่ได้มานานแล้วโซนนี้ ดูมันลังแล้วครับ โอ้โห นี่แหละครับ ผมไปเหมาชุดแดนเซอร์มา ไปเหมาชุดแดนเซอร์มาก็นี่ครับชุดนี้เยอะจริงๆครับไปเหมาวง ดนตรีมาอย่างนี้ เนี่ยไม่รู้ชุดอะไรบ้างครับนี่ โอ้ เยอะครับเยอะเยอะจริงครับนี่ ก็เราไปเหมา เหมาจริงครับเหมาจริง อ่ะ เดี๋ยววันหลังพาเดินชมนะครับวันหลังพาเดินชม ชุดแดนเซอร์ สามสี่สิบลังครับนี่ เวลาไปเหมาผมก็จะเหมาชุดนี่ครับนี่เต็มเลยครับ อ่ะเชียงกงจริงของแท้ <laughs> ก็มี dimmer เก่าๆ ทำไมขวดเหล้ามันอยู่ตรงทุกจุดเลยครับนี่ นี่เจอแล้วหนึ่งขวดนี่ โอ้ยป๋าต๋องแน่นอนเลยครับนี่ป๋าต๋องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ สองขวดแล้วนี่ เดี๋ยวต้องหากันอีกเจออีกไหมครับนี่ อู้สโมกเนี่ยโซนลึกลับ นี่ครับโซนต่างๆที่ บอกแล้วเป็นโซนที่ไม่ค่อยได้เข้ามาครับ ทำไมเจอแต่ขวดเหล้าป๋าต๋องครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่พาเดินชมเนี่ยบรรยากาศอุปกรณ์เก่าๆ ตู้ลำโพงเก่าอย่างนี้ครับนี่ เยอะแยะจริงครับ เอา เฮ้ย อะไรนี่ มาจากไหนเลย นี่ก็กำลังทำที่จอดรถครับตัวนี้ เป็นโรงเหล็กครับโรงเหล็กท่านใดที่กำลังหาเหล็กต่างๆก็มาดูมาชมได้เลยครับที่ร้านครับเหล็กสร้างบ้างเหล็กรูปพรรณต่างๆก็มาดูมาชมกันเลยนะครับ นี่ก็ตู้ พี เอส ครับ พี เอส สามร้อยสี่ร้อยบาทก็มาดูมาชมกันได้เลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ยอย่างนี้ครับ เพราะเซียงกงนี่มา สิบกว่าปีแล้วสิบห้าปี ตั้งแต่สมัยทำวง เวทีเครื่องเสียงครับ เราก็ไปกับงานเวทีงานอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย นี่ยังไม่ได้คัดออกมานี่ตัวนี้ดอกนี่ลำโพงนี่ครับ เอ็น พี อี กับ เจ บี แอล อย่างนี้ นานๆมีโอกาสได้พามาชมโซนนี้ครับ บอกว่าโซนนี้ของเยอะจริงครับแต่เราไม่มีเวลาคัดออกมาที่เราไปเหมามา เหมาอุปกรณ์มาอย่างนี้ <laughs> ไปเจอของป๋าตองอ้าวเดี๋ยวหลังผมมีโอกาสต้องพามาเดินชมอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้เวทีปะทะโซนลึกลับ นี่มาดูอีกครับนี่ฝั่งนี้ก็มีอีก นี่ครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยโอ้มีเยอะครับนี่ ที่เรายังไม่ได้คัดออกมานี้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับที่วางอยู่หน้าร้านส่วนนี้แล้วสิ่งที่ยังไม่ได้คัดออกมานี่ก็บอกเลยว่าเยอะครับนี่ลำโพงดอกลำโพงเนี่ย ปลั๊กไฟอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับ มอเตอร์ไซค์เก่าเครื่องจักรกลเก่าที่เราไปรื้อมาสโมกกีตาร์อย่างเงี้ยครับนี่ คลิปนี้ใครไม่ได้ดูนี่พลาดเลยนะครับเสียดาย <laughs> แล้วก็มีครับนี่สปอตไลท์ไฟแฟลช เยอะแยะครับนี่ครับอุปกรณ์ต่างๆแอร์อย่างนี้โต๊ะ ร้านอาหารนี่ครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศ โอ้โอ้อาจารย์เอกกำลังทำอะไรครับ โอ้ตรงที่ service นะครับ
ครับผม
โอ้โหไฟนี้ได้บรรยากาศมากครับเนี่ย นี่ครับได้บรรยากาศมากครับ นี่เป็นห้องซ้อมดนตรีของทีมงานครับ ห้องซ้อมดนตรีเอาก็ฝากด้วยกันแล้วกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับโซนลึกลับปะทะอ่า เครื่องเสียงมือสองเวทีมือสองวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ